วันนี้ก็มาเยี่ยมสวนยางพารานะครับก้องปีจารุนันท์นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ก้องหมู่ที่อะไรนะครับนี่
หมูท้องตะเป็น
หมู่ช่องตะเพน
ตำบลตะเป็น
อำเภอ
ที่บนปอด
เชียบันปอดจังหวัดพัทลุงนะครับ ยางของปีจารุนันท์ตรงนี้เป็นยางพันธุ์อะไรครับตอนนี้
อกรอยไอ้อกทุนทุนหยดดำอ่ะ
อกศูนย์ศูนย์หยอดดำ ซึ่งก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบ้างครับอก
อกทุนทุนหยดอ่าเด็กลืมเบิดหน้าคุณตัดบอกว่า
อกรอยหยอดดำนี้
คือแถวหน้าแข้ง หน้าแข้งเดี๋ยวตึ้งหน้าเป็นใต้แข้งเป็นใต้
อ๋อนาเก้งนาช่วงกรีดคือนาเก้ง
หน้าแข้งเชือกแข้งเชือกแข้ง
กับเปลือกเก้ง กับ
ซึ่งซึ่งก็บอกว่าเหมือนกับว่าซึ่งน้ำยางเลยลูกน้ำยางเม็ดน้ำยางเลยเด็กเดิมตัดนั้น
อืมยางก็ไม่ค่อยออก
ไม่ออกเม็ดน้ำยาง
ตัดกับเปลือกเก้ง
เปลือกแข้ง
กับ ซึ่งทีนี้พอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าที่โคนนั้นจ่ายมาที่หนึ่งแล้วที่ส่วนโน้ตโดนะที่ส่วนโน้ตหมู
อ๋อ ไอ้ที่จ้ามาแล้วก็คือ
เอ่อที่จ่ายมาแล้ว
พาราไว
ปาราไว้เนี่ยนะ
กับตอนนั้นคงจากคงหนองเกียรตินะ
ก็ก็หนองเกียรตินั้น
ครับ ซึ่งก็ปล่อยนึกก็ได้ว่าเตโนเตอ่าอีเพลงจ่ายเล่นพ้นก็ลง
จ่ายพ้นกับ
ลงมาจ่ายตรงนี้พอจ่ายแล้วเป็นปื้อมั่งกับพาราไว
ก็ดีนะพอมาจ่ายแล้วซึ่งคนตัดบอกว่าหน้ามันหนิ่มขึ้น
ครับ
ซึ่งกาเห็นน้ำยางเหมือนกับบอกทุนทุนที่ ตานู
อ๋อกับพอจ่ายแล้วทิ้งเตนก็คือหน้านิ่มขึ้นจากหน้าแข้งเหมือนกับอ่าเป็นทรายเป็นอะไรแบบนี้
นั้น
กับซึ่งน้ำยางก็
ดีเอ็นเอ็นน้ำยาง
น้ำ เช่นน้ำยางน้ำยางก็ออกเพิ่มขึ้น
ออก ออกเพิ่ม
กับซึ่งในต้นกล้องเปิดเทนได้ครับปกติหรือว่า
ปกติน้ำปกติ
กับ ต้นยางก็สมบูรณ์นะครับดูแล้วนะครับ ต้นยางสมบูรณ์ซึ่งที่เห็นที่ชัดเจนก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ของกับ หน้าเนี่ยครับดูแล้ว เสริมเปลือกดีนะครับ เสริมเปลือกแล้วก็ นู่นลงมาเลยนะครับแต่ละต้นไปเดินดูนะครับตรงนี้ต้นกระวนตัวสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้น ปีจรูนั่นนะครับ คิดว่า คนที่ปลูก ยางพาราหกร้อยหยดดำนี้ ให้ให้ลงใจตัวนี้ดู นะครับ
นั้นลงเลยดีนะแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้นะ
กับ
บางคนก็ไม่รู้ว่าว่ามันปั่นถือถ้าว่าเราไม่ลงใจก็คือไม่รู้
กับ
เนี่ยเนี่ยมาตรวจลงใจเดียวกันดีคือดีโบตัดแต่ว่าดี
กับ
อ่าคือว่าน่าได้พ้นนะน้องนะได้ได้พ้นในตัวนี้
กับ กับตัวตอนนี้เป็นปัญหากันอยู่ตัวประเทศครับที่นำพันหกร้อยหยดดำไปใช้แต่ว่าวันนี้ก็คือมาที่ เจ้ากองชวนจริงๆนะครับ ถึงใจแล้วเอ็นพ้นก่อนหน้านี้ก็คือการ การเครียดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าปลูกไปแล้วคือออกปีเจ็ดปีกว่าจะได้กรีดแต่ว่าพอมาเจอพาราไวนะครับแต่ก็เจอพาราไวข้องเตด้วยเพราะว่าเราออกบูธอยู่
นั้น
งานเกษตรแฟร์ใหญ่ๆอยู่ทุกปีนะครับ ซึ่งน้องเกียรติก็ได้แนะนำมามาแปลงนี้ นะครับพอนใครที่เจอปัญหานี้นะครับก็ ทักมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการมาดูตรงนี้ก็คือโยมูดมูซง
หมูตรง
ตำบล
กาแฟ
ตะเพนอำเภอที่บรรพตจังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จารุนันท์มากนะครับที่ได้แบ่งปันนะครับเพราะว่าตอนนี้คนที่ว่าเจอปัญหาอยู่อยู่มากนะครับก็ทักมาคุยกับเราได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับผม ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ